นิ้วมือ คน มี5 นิ้ว เรียก ในทางภาษา บาลีสันสกฤตเขาก็บอกว่าอังคุตนิ้วโป้งดัชนีนิ้วชี้ อนามิกา มัชฌิมานิ้วกลางมัชฌิมาอนามิกา อนามิกาก็คือนิ้วนางกนิษฐานิ้วก้อยพระกนิษฐาก็คือน้องน้องคือน้องเล็กน้องนิ้วก้อยอ่ะพระกนิษฐาคณิษฐานะ นิ้วทุกนิ้ว ถ้ามีครบทุกนิ้วมันก็ดีที่สุดแล้ว ขาดนิ้วไหนก็ไม่ดีแต่ ในทางการใช้งานเนี่ยใครๆต่างก็คิดว่า นิ้วก้อยเนี่ยนะ ประโยชน์ใช้งานน้อยที่สุด ก็อาจจะจริงแต่นิ้วก้อย ในทางโหราศาสตร์เราก็เอามาทำนายได้อย่างเช่น นิ้วก้อยตำราไทยนะเขาก็ทำนายเกี่ยวกับ สติปัญญาดูสติปัญญาดูนิ้วก้อย แต่ตำรา จีน เขาดูนิ้วก้อยเขาดูเรื่อง ปัญญา เอาส่วนมากนิ้วก้อยมันก็จะสั้นโดยธรรมชาติของทุกคนนิ้วก้อยมันสั้นกว่าทุกนิ้วแต่ถ้าหาว่าใครก็แล้วแต่นิ้วก้อยเนี่ยที่ว่าสั้นๆเนี่ยมันยาวแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ยาวเท่ากับนิ้วนาง มันก็ดีแหละถ้านิ้วยาวเนี่ยเขาเรียกว่าทำกินดีถ้านิ้วก้อยเอียงจะเป็นหมันมีบุตรน้อยปลายนิ้วก้อยเล็กกว่าปลายนิ้วกลาง มันก็เล็กกว่านะทุกคนน่ะมีเหรอ หายากมากเลยที่จะเห็นปลายนิ้วก้อยใหญ่กว่านิ้วกลางมันก็เล็กกว่าแสดงว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถทางการช่างทั้งหมดแหละ ถ้ามีเส้นพันรอบข้อนิ้วถ้ามีเส้นพันรอบเลยให้ดูนะ เขาเรียกว่าจะมีอายุยืน แต่ถ้าเกิดว่านิ้วก้อยมีตำหนิหรือพิการ อันนี้เลี้ยงบุตรยากนิ้วก้อยนี่ดู เอาจะมาพูดถึงในแต่ละข้อของนิ้วก้อย นิ้วก้อย ส่วนที่ปลายสุดเนี่ยเขาเรียกว่าเกี่ยวกับการพูดถ้ามีไฝแดงขึ้นที่ปลายนิ้วก้อยนี่พวกนี้พูดดี ถ้าส่วนกลางของปลายนิ้วก้อยของนิ้วก้อยนี่ ก็เรียกว่า ความช่างสังเกต รู้จักพินิจพิจารณาสังเกตนู่นสังเกตนี่ ส่วน นิ้วก้อยที่พูดถึงความฉลาดเขาดูที่ตรงนี้ ส่วนต้น ที่มันติดกับฝ่ามือส่วนนี้ก็จะพิสูจน์ในเรื่องความเฉลียวฉลาดได้ เรื่องนิ้วเนี่ยนะ คนก็ไม่ค่อย ถ้ากระดิกนิ้วก้อยอ่ะเป็นยังไง ท่าทางจะเจ้าชู้แล้วบางคนก็ชอบเอาไว้นิ้วก้อยยาวคือนิ้วก้อยนี่มันเป็นนิ้วแห่งสติปัญญาถ้าให้มันยาวก็ดูว่าสติปัญญาดีบางคนเขาถึงไว้เล็บที่นิ้วก้อยให้มันยาว นี่ กระดิกนิ้ว คือเราเนี่ยกระดิกเองได้เรานวดนิ้วเราบริหารนิ้วเองได้แต่ไปเรียกใครไปกระดิกนิ้วเรียกคนนั้นคนนี้ บางคนเขา ถือแล้วก็โกรธได้